รถขุดดินคันนี้เนี่ยคือรถ Komatsu PC8000 น้ำหนักรวมของรถนี่อยู่ที่ประมาณ 752 ตันกันเลยทีเดียวนะ โดยมีเครื่องยนต์ถึง 2 เครื่องยนต์ แต่ละเครื่องยนต์เนี่ยมี 16 สูบ 1,940 แรงม้าต่อ 1 เครื่องยนต์กันเลยทีเดียว รวม 2 เครื่องยนต์เนี่ย 3,880 แรงม้า แล้วก็ยังมีกำลังเครื่องโดยรวมทั้ง 2 เครื่องนี่อยู่ที่ 2,900 กิโลวัตต์กันเลยทีเดียวนะ หนึ่งการตักของบุ้งกี๋เนี่ยได้มากถึง 42 ลูกบาศก์เมตร หรือประมาณ 75 ถึง 80 ตันต่อหนึ่งการตักกันเลยทีเดียวนะ สนนราคาเบาๆที่ 400 ล้านบาทมีทอนนั่นเอง 400 ล้านบาทมีทอนนะ โอ้ my god เผื่อใครสนใจนะ ใครสนใจเนี่ยเวลาเขาส่งมาเขาจะส่งแยกชิ้นส่วนมาไว้ประกอบในไทยนะ เป็นรถขุดระดับเหมืองแร่กันเลยทีเดียวนะเนี่ย โอ้ my god นี่มันสุดยอดจริงๆ